ดีเดย์ตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการปรับเปลี่ยนสถานีต้นทางและปลายทางของรถไฟทางไกล จากสถานีหัวลำโพงมาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรหรือสถานีกลางบางซื่อค่ะ นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานเปิดขบวนรถไฟทางไกล และปล่อยขบวนรถไฟเที่ยวปฐมฤกษ์เป็นรถไฟดีเซลรางปรับอากาศ จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรที่หยุดรถมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต โดยสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรเป็นศูนย์กลางของระบบรางที่ทันสมัย สะดวกสบาย มีที่พักสำหรับผู้โดยสารอย่างกว้างขวาง และมีระบบบริการที่ดีเยี่ยม ส่วนขบวนรถไฟที่ให้บริการที่สถานีหัวลำโพง จะเป็นขบวนรถธรรมดา ขบวนรถชานเมือง และขบวนรถนำเที่ยว รวม 62 ขบวน แบ่งเป็นสายตะวันออก 22 ขบวน สายเหนือ 16 ขบวน สายตะวันออกเฉียงเหนือ 6 ขบวน สายใต้ 4 ขบวน และขบวนรถนำเที่ยวอีก 14 ขบวน ยืนยันจะไม่ทำลายสถานีหัวลำโพง ที่เป็นโบราณสถานของระบบรางของประเทศไทยอย่างแน่นอน